อรุณสวัสดิ์ไอ้เจ้า Palm Day ทั้งหลายวันนี้ตื่นแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็กอดส่งเพลินไปหาหมอเสร็จเรียบร้อย <laughs> เฮียกูจะเรียกก็กอดส่งเพลินทำไม คือวันนี้เพลินหยุดเพลินหยุดอยู่ห้องนะ แล้วก็จริงๆเพลินหยุดสองวันด้วยพรุ่งนี้ก็หยุด แต่ว่าวันนี้เพลินหยุดแล้วเพลินก็ไปหาหมอกายภาพเหมือนเดิม แล้วก็ตอนกลางวันตอนเช้าเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาก่อน แล้วก็วันนี้ตอนเช้ากูตื่นขึ้นมากูก็นั่งตัดคลิปเนาะ ตัดคลิปแล้วก็ประชุมงานไปเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กินข้าวเป็นไอ้นี่ เป็นข้าวมันไก่นะ ส่วนเพลินกินข้าวมันไก่ทอด แล้วก็กูมีข้าวหมกไก่ด้วยมั้ง คือข้าวข้าววันนี้คือจริงๆกูมีสลัดเนาะ แต่ว่ากูกินข้าวก่อน เพราะว่าแบบเพลินอยากกินข้าวกูก็อ่ะกินข้าวกับเพลินอิ่มแอเลย ยอดเยี่ยมแดงเจ๋แล้วก็ตอนเช้าแบบเช้าเลยก่อนหน้านั้นตอนช่วงแบบตัดคลิปอะไรเงี้ยเพลินซื้อกาแฟมาให้ก็คือกาแฟอันนี้นะของ Lie Awake คือปกติ Lie Awake เนี่ยที่กูกินอยู่แล้วกินปกติเนี่ยกูจะกินอเมริกาโน่นะแต่ว่าวันนี้เหมือนเพลินอยากกินกาแฟนมมั้งเออก็กินกาแฟนมไปยอดเยี่ยมลาเต้ก็อร่อยดีตามเรื่องตำลาวสบายๆเฉิบๆนะแล้วก็วันนี้ก็คือตัวงานไม่มีเลยเลยมึงกูเคว้งมากกูแบบเคว้ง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 แต่ว่าวันนี้เอาแต่คุยกับนาทิวนะเรื่องรถอะไรเงี้ยมันแบบคือต้อง spoil นิดนึงว่านาทิวเนี่ยไอ้ตั้งแต่เราไป test drive กันคราวนั้นน่ะเขาก็รอรถมายาวๆเลยมันน่าจะประมาณเท่าไหร่วะสองเดือนแล้วปะวะกูไม่แน่ใจคือคือมันน่าจะตั้งแต่สองเดือนก่อนอะที่เราไป test drive V ใช่ป่ะแล้วเราก็ไป test drive ยู ที กันคือแม่งแบบมึงยังไม่ได้รถเลย <laughs> คือด้วยความที่มันเป็นรุ่นเว้ยคือใน ยู ที อ่ะมันจะมีสองรุ่นใช่ไหมมีรุ่นรุ่นล่างกับรุ่นบนอ่ะกูไม่แน่ใจ standard กับพรีเมียมหรือเปล่านะน่าจะประมาณนี้ซึ่งไอทิวอ่ะมันมันเอาตัวพรีเมียมไงแล้วตัว standard อ่ะเข้ามาก่อนก็เลยต้องรออีกยาวเลยอีกล็อตหนึ่งซึ่งเหมือนเซลล์ไอทิวมันบอกว่าเออน่าจะเข้าเป็นล็อตนี้แหละที่เป็นล็อตของพรีเมียมแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้วันไหนก็รอนัดรับรถนะเราก็จะไปรีวิวรถกันนะพวกนายช่องฉันนี่ไม่เห็นการรีวิวรถมานานแล้วสินะก็ต้องเอาหน่อยครั้งนี้ก็จะเอาแบบเรื่อง ยู ที กันไปยาวๆเลยเดี๋ยวรอดูเลยมีซีรีส์ ยู ที นะนี่ spoil กันยาวๆแล้วก็ตอนแรกจะขึ้นไปเดินแต่ด้วยความที่กินข้าวอิ่มแน่นใช่ไหมก็เลยอ่ะไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเดินแล้วมันจุกมึงจุกแล้วอ้วนไม่ดีนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกินแล้วมันต้องพักเข้าใจปะคือกูก็ไม่ค่อยได้กินข้าวแบบสองจานมาสักพักแล้วเว้ยแล้วพอกินแม่งแม่งอิ่มจุกเลยคือตอนแรกอะกูก็กะว่าเออก็สั่งสองจานเหมือนเดิมเข้าใจไหมแต่ว่าไปมาไอ้เหี้ยเราไม่ได้กินเหมือนเดิมแล้วนี่หว่าเข้าใจปะกินน้อยลงแล้วก็เลยแบบตอนนี้มันเลยอิ่มอืดก็เลยเดี๋ยวคงนั่งพักก่อนนะแล้วก็ขึ้นไปเดินก็อาจจะไปเดินช่วงเย็นๆละมั้งเดี๋ยวรอก่อนรอดูว่าเพลินกลับมาแล้วหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติว่าเออมันหายอิ่มท้องโล่งๆหรือว่าเปื่อยง่วงอะไรเงี้ยก็อาจจะขึ้นไปเดินนะจะได้แบบฟิตๆกันหน่อยแล้วก็คิดว่าเดินน่าจะเดินเพจเมื่อวานเพราะว่าพอเดินเพจเมื่อวานเว้ยกลับมานอนนู่นนี่นั่นอ่ะเฮ้ยกูไม่ได้เหนื่อยนะกูไม่ได้รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกมีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อแต่อย่างใดคือมันก็จะมีตอนปวดตอนที่แบบเพิ่งเดินหรือระหว่างเดินน่องนะตรงตรงน่องแต่ว่าเอ็นร้อยหวายอันนั้นไม่มีปัญหาแล้วแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอัดเพจนี้ได้แล้วเราก็ยังวิ่งเหยาะๆได้เว้ยแบบวิ่งเหยาะๆสลับแบบเมื่อวานที่กูบอกพวกมึงอะว่าเอ้ยวิ่งเหยาะๆสามสิบวิแล้วก็มาเดินไวสามสิบวิวิ่งเหยาะๆสามสิบวิอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆหรือว่าวิ่งเหยาะๆสามนาทีแล้วก็เดินไวสามนาทีอ่ะไม่รู้เหมือนกันคือ ยังไม่รู้ว่าจะกำจัดขอบจำกัดขอบไอ้อันนี้ยังไงเพราะว่ากูไม่สามารถแบบวิ่งอย่างเงี้ยต่อเนื่องกันแบบสิบนาทีห้าสิบนาทีได้อะไรเงี้ยเพราะว่ากูไม่ไหวอะมึงหนักอะเข้าใจป่ะคือมันวิ่งเหยาะๆได้ตอนนี้กูก็รู้สึกดีมากๆแล้วเหมือนกูกลับมาเป็นแบบคนยังไม่คนปกติด้วยซ้ำ <laughs> คือคนปกติเขาก็วิ่งไปได้เลยวิ่งวิ่งไปได้นานด้วยแบบใครก็ตามที่วิ่งมาราธงมาราธอนอะไรเงี้ยเออแต่เขาก็อาจจะเหนื่อยนะแต่ว่ากูอย่างเงี้ยกูแบบไม่ได้มึงกูแบบกูวูบเลยแน่ๆเอออะไรงั้นอะก็เลยพยายามค่อยๆฝึกหัดกลับมาวิ่ง <laughs> ตอนแรกนี่เริ่มจากยืนให้ได้ก่อนอ่ะหัดยืนยืนปุ๊บเออเดินได้ตอนนี้ตอนนี้เริ่มหัดวิ่งแล้ว <laughs> โคตรเติบโตก็ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ก็คลิปไม่ได้จบไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวอาจจะเป็นนั่งชิวๆทำทำงานก็รอดูรอมีผงทงผงเทคอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นขึ้นไปวิ่งกันขึ้นไปเดินกันออกกำลังกายนะประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ตอนนี้เลิกงานเสร็จเรียบร้อยนะฉันขึ้นไปเดินมาวันนี้เดินได้หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะแต่ว่าเดินชันเนี้ยวันนี้เนี่ยมีเดินชันสลับกับวิ่งเหยาะๆคือเมื่อวานเหมือนกูเล่าให้มึงฟังไหมว่ากูมีแบบวิ่งเหยาะๆด้วยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเมื่อวานแต่ว่าวันนี้ถ่ายลู่วิ่งให้ดูนิดนึงคือเหมือนปกติกูจะวิ่งอีกลู่นึงใช่ไหมแต่ว่าวันนี้คนเต็มเลยก็เลยแบบเออขึ้นไปวิ่งที่ลู่นี้แต่ว่าตอนที่กูขึ้นไปเนี่ยก็มีคนเขาวิ่งอยู่แล้วนะแต่กว่ากูจะเสร็จอะมึงคนหายกันไปหมดเลยเว้ยเหมือนว่ามีคนใหม่เข้ามาด้วยนะแล้วเขาก็ออกไปก่อนอะไรเงี้ยกูแบบวิ่งกันคือจริงๆมันก็ไม่นานนะชั่วโมงนึงเขาอาจจะแบบแค่วอร์มๆไงยี่สิบนาทีหรือชั่วโมงนึงก็ไม่แน่ใจนะประมาณนั้นแล้วก็ดีรู้สึกดีมากๆเพราะวันนี้ช่วงที่วิ่งเหยาะๆมึงแล้วคือ ปกติอะกูจะวิ่งเหยาะๆตอนที่แบบกูปรับความสูงความสูงความชันอะลงใช่ไหม แล้วทีนี้พอวิ่งเหยาะๆปุ๊บเสร็จแล้วแบบเดินไต่ชันขึ้นไปโอ้โหแล้วเหงื่อมาแล้วกูไม่เหงื่อกูไม่ได้มานานมากเหมือนกูไม่ได้ออกกำลังกายแบบที่มีเหงื่อมานานมากเหมือนแบบระบบเผาผลาญมันทำงานหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เพื่อนบอกซึ่งรู้สึกดีดีจัดๆนะวันนี้ฟินๆก็เลยรู้สึกว่าต้องให้รางวัลตัวเองซะหน่อยก็เลยซื้อคาราบูโจให้รางวัลตัวเอง <laughs> แต่ว่าในรอบเดือนครึ่งอ่ะมึงเห็นไหมว่ากูกินอะไรพวกนี้เปล่ากูกูไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่ากูกินเลไปห่อหนึ่งวะไม่แน่ใจ แต่ว่าก็เท่ากับว่ากูกินแต่ละครั้งอ่ะก็รู้สึกดีขึ้นนะแต่ก่อนนี้คือแบบทุกเย็นเลยทุกเย็นก็คือแบบ โอ้โหแบบซี่หรือโคล่าอย่างเงี้ยกับเลเนี่ยโอ้โหของโปรดของหวานหวานเลยจิ๊บเจี๊ยบจิ๊บเจี๊ยบช่วงนี้ก็งดๆไปหน่อยนะก็ประมาณนั้นแล้วก็ข้าวเย็นกินเป็นไอ้นี่สลัดนะแล้วก็มีอกไก่แล้วก็มีโบโลน่าเพิ่งรู้ว่าโบโลน่าพริกเนี่ยเฮ้ยมันเข้ากับสลัดจัดเลยว่ะเพราะมันมีความเผ็ดใช่ป่ะมันก็ดึงเผ็ดขึ้นมาแบบจี๊ดๆแล้วแล้วเจอสลัดครีมครีมมันตัดมันมันไปอ่ะมันตัดชึบชับแล้วมันไปด้วยกันก็เลยเฮ้ยคิดว่าว่าถ้าเป็นอกไก่พริกสดอย่างเงี้ยเอ้ยก็อาจจะเข้ากันก็ได้นะก็อาจจะกินสนุกดีแต่ว่า วันนี้แอบไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมอาจจะแบบเพราะว่าไปออกกำลังกายเยอะหรือเปล่าแต่ว่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองนะยอดเยี่ยม กูพูดคำสร้อยอะไรก็ไม่รู้ห่วยแดกมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคงไปนอนเล่นเกมกับเพื่อนๆนะ สบายๆเชิบๆวันนี้หลังจากการทำงานที่ชิวๆเลยวันนี้นะ แล้วก็ ไม่มีอะไรต่อแล้วมั้งเออก็น่าจะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำกัน
Do not dispose of battery in fire. Battery may explode.
อาบน้ำเรียบร้อยนะแต่ว่าแต่งตัวหล่อเพราะว่าต้องมาถ่ายคลิปพวกมึงเพราะว่าจริงๆแล้วกูถอดเสื้อนอนมีใครเป็นถอดเสื้อนอนไหมผู้ชายแต่ว่ามันก็ชิวๆเลยนะแล้วก็วันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมเมื่อกี้ไปชิวๆเราเล่นเกม Stardew เคลียร์ quest ไปเกาะขิงได้แล้วใช่ไหมคือมันคือ quest ไปเกาะขิงแบบอันนั้นที่ซ่อมเรือเออก็น่าจะไปเกาะขิงได้ซึ่งไปเกาะขิงแล้วอะแม่งยังไม่จบอีกนะแม่งต้องไปเก็บวอนงวอลนัท golden walnut อะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเพื่อใช่วอลนัทแล้วเราก็จะได้มีที่เกาะขิงเราก็จะได้มีเหมือนพื้นที่ทำกินที่เกาะขิงโดยที่มันไม่มีฤดูแล้วก็ฝนจะตกก็ฝนก็ไม่ได้ตกตลอดขนาดนั้นแต่ว่าเออมันมันก็จะแบบปลูกตรงนั้นได้ทุกฤดูเหมือนมี greenhouse อ่ะเออ ซึ่งก็จะไปต่อนะสำหรับเนื้อลงในเรื่องอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปตัดให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็คืออย่าลืมให้รางวัลตัวเองเป็นขนมกรอบสักถุงหนึ่งถ้าวันนี้คุณทำได้ดี เยี่ยมเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ